สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เดี๋ยวเจอกัน โค้ชเจพีแง้ม นิโค คาร์ริลโล ได้คู่ชกแล้วในรุ่นเฟเธอร์เวท ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ เจพี กัลลาเกอร์ โค้ชคู่ใจของนิโค คาร์ริลโล แง้มข้อมูลอัปเดตว่านักชกในการดูแลของเขากำลังจะได้รับโอกาสขึ้นสังเวียนไฟต์แรกในรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ ย้อนกลับไปในศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา นิโคในฐานะผู้ท้าชิงอันดับ สอง ของรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ถูกนาบิลมือวางอันดับ ห้า เสิร์ฟอาวุธหนักสอยหล่นลงไปโดน สาม นับ ก่อนจะพ่าย ที เค โอ ไปในยกแรกแบบเร็วเกินคาด พลาดโอกาสขึ้นเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลของรุ่นนี้ไปอย่างน่าเสียดาย หลังจากความพ่ายแพ้ในครั้งนั้น นิโคประกาศเพิ่มพิกัดสู่รุ่นเฟเธอร์เวทในทันที ซึ่งล่าสุดโค้ช เจ พี เผยว่านักชกเจ้าของฉายาราชันแดนเหนือ King of the North เตรียมประเดิมไฟต์แรกในรุ่นนี้แล้ว วันนี้ขอพามาดูว่ามีใครบ้างในรุ่นนี้ ที่อาจจะมีโอกาสได้ทำหน้าที่รับน้องนิโค โดยแชมป์โลกอย่างที่ทราบกันดีนะครับ ก็คือตะวันฉาย พี เค แสนชัย และ ranking one ก็คือซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ส่วน ranking อันดับ สอง ก็คือบัมปราคุยาเต้ และอันดับ สาม คือโจณัฐวุฒิ อันดับ สี่ คือสิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้อง และอันดับ ห้า คือรุกริซซี่ นอกจากตัวท็อปใน ranking ที่กล่าวมาแล้วยังมีนักกีฬาตัวตึงในรุ่นนี้อีกมากมายที่นิโคอาจจะได้ประลองฝีมือด้วยแน่นอนว่าการขยับรุ่นขึ้นมาครั้งนี้เป้าหมายสูงสุดของนิโค คือการไต่เต้าชิงบัลลังก์ของตะวันฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลกคนปัจจุบัน แต่กว่าจะถึงจุดนั้นเขาต้องผ่านด่านทดสอบเพื่อพิสูจน์ว่าเขาคู่ควรจะเป็นผู้ท้าชิงคนต่อไปหรือไม่ ต้องติดตามรอดูว่านิโคจะสร้างผลงานในรุ่นนี้ได้ดีแค่ไหน ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ